สวัสดีค่ะ มีรถ SUV สภาพสวยมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถที่กว้างนั่งสบายมาก ๆ เลยนะคะ Honda CR-V 2.4el เกียร์ออโต้คันนี้ปี 2005 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราอยู่ที่ 259,000 บาทเท่านั้น ดาวน์เริ่มต้น 30,000 บาทนะคะ คันนี้ส่งเดือนละแค่ 6,000 บาทเองนะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้กว้างขวางนั่งสบาย แอร์เย็นสุดๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ นี่ค่ะ Honda CR-V 2.4el เกียร์ออโต้ปี 2005 ค่ะ ราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 259,000 บาทเท่านั้น ดาวน์เริ่มต้นแค่ 30,000 บาทนะคะ รถสวยสภาพดีเนาะ และได้เครื่องยนต์ VTEC ด้วยค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า ระบบ central lock ค่ะ Airbag ABS กุญแจรีโมท พวงมาลัย multifunction Cruise Control นะคะ มี cool box ด้วยนะ คุ้มมาก ๆ เลยค่ะ เครื่องยนต์ 2,000 ไม่มีนะ แต่อันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.4 มี cool box พร้อมเลยนะคะ เครื่องเสียง AM FM AUX แล้วก็ CD ค่ะ มีกล้องส่องถอยด้วยนะคะ สภาพดีมาก ๆ เลยนะ ติดฟิล์มพร้อมเลยค่ะ กว้างนั่งสบาย แอร์เย็นสุด ๆ เลยค่ะ น่าใช้ค่ะ ขนของได้เยอะมาก ๆ เลยนะคะ รถรุ่นนี้ สภาพดีสุด ๆ เลยค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ด้านหลังกว้างสุดๆเลยนะคะ แล้วก็มีโต๊ะปิกนิกด้วยนะ มีโต๊ะปิกนิกพร้อมเลยค่ะ ใครกำลังมองหารถ SUV กว้างนั่งสบายขนของได้เยอะนะคะ ต้องเป็น Honda CR-V รุ่นนี้เลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งเป็นเครื่องยนต์ 2.4 ด้วยนะ เครื่องแรงขับดีสุดๆเลยค่ะ ติดฟิล์มพร้อมเลยนะคะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยนะ แค่มีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง 6 เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนก็ออกรถได้แล้วนะคะ สภาพดีค่ะ เครื่องยนต์เงียบสุดๆเลยนะสำหรับรถคันนี้ค่ะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เครื่องยนต์ VTEC นะคะ 2.4 cc เบนซินค่ะ สภาพดีมากๆเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถ SUV สภาพสวยเครื่องแรงขับดีสุดๆเลยนะ ต้องเป็นคันนี้เลยนะคะ Honda CR-V 2.4 L Gear Auto ปี 2005 ค่ะ ดาวน์เริ่มต้น 30,000 บาทขึ้นไปนะคะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ 092 5050858 ติดต่อแอมค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ อยากได้รถสวยๆโทรมาค่ะ บ๊ายบายค่ะ